เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา จังหวัดชลบุรี ร่วมกับพัฒนากอล์ฟแอนด์สปอร์ตรีสอร์ทได้จัดการแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลรายการ ฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 1 ณ ห้องทาวเวอร์ 1 สนามพัฒนากอล์ฟแอนด์สปอร์ตรีสอร์ทโดยในงานได้รับเกียรติจากคุณวิทยาคุณปลื้ม นายกสมาคมฟุตบอลจังหวัดชลบุรี นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และคุณรุจิรพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ รองประธานกรรมการพัฒนากอล์ฟแอนด์สปอร์ตรีสอร์ทมาเป็นประธานในการแถลงข่าวในครั้งนี้
ก็ความเป็นมาของฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่1นะคะก็เนื่องจากทางจังหวัดชลบุรีเนี่ยได้มีแนวความคิดที่จะริเริ่มโครงการ สนับสนุนการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลที่มีการเจริญเติบโตค่อนข้างต่อเนื่องในหลายปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางพัฒนาเนี่ยเนื่องจากเรามีความพร้อมของเรื่องสนามกีฬาอยู่แล้ว ซึ่งสนามฟุตบอลของเราเนี่ยเป็นอัฒจันทร์ที่สามารถจุ ผู้คนได้ถึง 7,000 ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยก็เสนอตัวว่าเรามีความพร้อมตรงนี้ อยากจะยินดีที่จะเป็นสนามในการจัดการแข่งขัน
ครับหลังจากตรงนี้นะฮะก็เป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในโปรเจกต์นะฮะของจังหวัดชลบุรีและของกลุ่มจังหวัดนะครับเพราะว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีวิสัยทัศน์ตั้งเป้าหมายไว้นะว่าเราจะเป็นศูนย์กลางในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาตินะฮะจากจุดนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราเคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะฮะจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับแล้วก็จัดเทนนิสระดับนานาชาตินะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายอัน อันนี้ฟุตบอลนะครับเราก็จะขอก้าวไปสู่ในเรื่องเกี่ยวกับการจัด กีฬา อินดอร์อาเซียนนะฮะ
โดยในการแข่งขันฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 1 จะจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ผู้ชนะจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลกว่า
ผู้แทนนะครับ
250,000 บาท
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ